เป็นวิดีโอคนเดินนะครับ แล้วก็มีตัวหนังสือนะครับ เสร็จแล้วก็ตัดมาที่สินค้า เฮ้ย แค่นี้มันขายได้นะครับ เนี่ยรายได้ สอง ล้านนะครับ ค่าคอมเท่าไหร่นะครับ จะเห็นว่านะครับคลิปคุณภาพจริงๆแล้วเนี่ยในหน้า TikTok เนี่ยนะครับเขาก็จะสนใจแค่ว่าทำยังไงให้มันขายได้นะครับ ระบบอัลกอริทึมนะครับสนใจแค่ว่าทำยังไงให้คนหยุดดูทำยังไงให้คนกดซื้อนะครับ มันแค่นั้นเองนะครับ บางทีเนี่ยเราก็ไปคิดมากว่าจะต้องคิดสคริปต์จะต้องตัดต่อการถ่ายทำนะครับ คือถ้าเราไม่ใช่ระดับเทพนะครับ แนวทางแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวทางที่เราสามารถเริ่มต้นได้ง่าย เราแค่จับแนวทางให้ได้ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยนะครับเขาเป็นใครนะครับ ซึ่งผมใช้ Kalodata เนี่ยในการดูครับว่าคลิปไหนสินค้าไหนเนี่ยเขาขายอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูผมไปที่เมนูวิดีโอแล้วโฆษณาเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าแล้ววิดีโอแบบไหนจะสร้างรายได้สูงสุดนะฮะ
ที่นอนสปริง
อ่านี่ครับแนวรีวิว
อำนวยส สองร้อยได้กี่กล่อง
อ่านี่นะครับเราจะเห็นว่าการถ่ายทำเนี่ย
หรือใครที่อยู่
มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย เราก็จะได้ไอเดียว่าทำยังไงนะครับ และ Kalodata เนี่ยข้อดีก็คือเราสามารถกรองหมวดหมู่ที่เราต้องการด้วย อย่างเช่นนะครับ ผมอยากจะไปดูหมวดหมู่ที่ผมต้องการนะครับอ่าผมจะเอากีฬาและกิจกรรมกลางแจ้งนะ ผมก็เลือกหมวดหมู่นะครับ ผมเลือกวิดีโอและโฆษณานะครับ สินค้าแบบเนี้ยเสื้อไทยนี้รักสงบมันกำลังมานะครับ จริงๆมันขายไปได้เป็นหมื่นตัวแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะได้สินค้าที่มันกำลังเป็นต้นเทรนด์เราทำยังไงนะครับ เราต้องไปเลือกวันครับ เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับ เสร็จแล้วเราก็ลองดูว่ายอดขายนะครับกำลังพุ่งขึ้นนะครับ ดูกราฟ แล้วก็ดูจำนวนครีเอเตอร์ด้วยนะครับ เราสามารถดูจำนวนครีเอเตอร์ได้นะครับ เราไปที่ตัวของสินค้านะครับ เสร็จแล้วเราจะดูครีเอเตอร์นะครับ มันจะมีคู่แข่งใน หกสิบเก้า รายการนะครับ ก็คือถ้าเราไปหาสินค้าที่คู่แข่งน้อย แล้วก็รายได้พุ่งขึ้นสูงเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เราสามารถนะครับเข้าไปแข่งขันได้ ถ้าเราทำยังทำคลิปไม่เก่งนะครับ ข้อดีของ Kalodata อีกอย่างนึงก็คือเราเห็นครับว่าร้านไหนที่ยิง ad ให้นะครับ ซึ่งคลิปบางคลิปเนี่ยนะครับมันไม่น่าจะขายได้เลยนะครับ แต่ว่าร้านยิง ad ให้ มันก็เลยขายดีทะลุยิ่งกว่าเดิมนะครับ